จะขอเก็บบรรยากาศ ภาพเหล่านี้เพื่อเป็นความทรงจำ สิ่งที่อยู่กับเรา เราก็ได้ความสุขกับสิ่งเหล่านี้ อีกไม่นานเขาก็ต้องจากไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ กับบริเวณบ้านค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมานำเสนอ สิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังจะต้องจากไปนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะยื้อเขาไว้ได้นะคะ เขามีอายุของเขาแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็จะต้องจากไป ค่ะ นี่ค่ะ นี่เขาจะต้องจากคุณครูไปแล้ว ค่ะ ดูสภาพสิคะ ดูสภาพ ก็ศาลา ของคุณครูเนี่ยตั้งมาน่าจะประมาณ15ปีเศษนะคะ ก็อยู่ตรงนี้มา กับบ้านคุณครูมาตลอดนะคะ แต่ด้วยวันหนึ่งเขาก็ต้องหมดอายุไขนะคะ ก็ความที่คุณครูอาจจะไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร ปลวกก็ขึ้นมาทำลาย ศาลาของคุณครูนะคะ ซึ่งมารู้ทีหลังก็มันก็ดูแลยากแล้ว ค่ะ และณวันนี้ก็เราก็ต้องยอมรับกับสังขารของศาลานะคะ ซึ่งคุณครูก็รู้สึกอาลัยค่ะ อาลัยอาวรณ์ศาลาหลังนี้มาก เพราะมันเป็นศาลาหลังแรกที่อยู่คู่กับบ้านหลังนี้ คุณครูก็ต้องมา สัมผัส มาซึมซับ กับสิ่งที่ เราเคยอยู่กับเขามา แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าสภาพของเขาก่อนที่จะจากคุณครูไปนั้นน่ะ เขามีสภาพที่น่าสงสารค่ะ สิ่งเก่าจากไป สิ่งใหม่ก็ยังไม่ทราบว่าจะมาทดแทนได้เหมือนสิ่งเก่าหรือไม่ ก็เป็น ธรรมชาติหรือเป็นธรรมดาของโลกนะคะ คุณครูก็เลยต้องทำใจ วันนี้คุณครูก็เลยจะพาเพื่อนๆมาร่วมรีวิวบรรยากาศศาลาหลังนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะต้องละสังขาร ก็ตอนนี้คุณครูก็ติดต่อช่างได้แล้วนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ศาลาก็มีสภาพที่ทรุดโทรม เขาก็พร้อมจะพังทลาย คุณครูก็เลยจะต้องให้ช่างมาบริหารจัดการเอาเขาออกไปก่อน เราก็จะได้มาบูรณะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวก็ค่อยติดตามนะคะ ว่าคุณครูจะเอาอะไรมาตั้งแทนบริเวณตรงที่ศาลาตั้งเดิมอยู่นะคะ ค่ะ แต่ตอนนี้คุณครูก็จะพาให้เพื่อนๆไปร่วมชม ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะศาลา ด้านข้าง ตรงนี้ก็แม้ชายคาที่เป็นลูกไม้นั้นก็หลุด ออกไปหมดแล้วนะคะ ต้นไม้บางส่วนที่คุณครูแฝนไว้ราวนี้คุณครูก็ต้องเอาออกมาหาพื้นที่เนี่ยค่ะ มาวางตามพื้นที่นี้ก่อนนะคะเนี่ยปกตินะคะ ตอนเช้าๆคุณครูก็จะมานั่งชมบรรยากาศอยู่บริเวณนี้ค่ะ ก็จะเห็นศาลา ตรงมุมนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้ก็มานั่งไว้อาลัยค่ะ ว่าศาลาหลังนี้กำลังจะจากเราไป ก็ รู้สึกเศร้านะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่คุณครูเห็นเป็นประจำ
เห็นไหมคะ
ตรงนี้ ศาลา ที่เขาจะต้องถูกรื้อถอนแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณครูก็จะเก็บบางอย่างออกไปก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของช่างนะคะ ก็ได้เวลาแล้ว ช่างเขาก็กำหนดมาแล้วนะคะ ว่าจะมาทำการรื้อศาลาหลังนี้ก่อน ค่ะ ดูสภาพศาลาสิคะว่าเขาอยู่กับเรา จนเข้าสภาพแบบ
ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะ ในการที่พาเพื่อนๆมาร่วมชม สภาพของศาลาที่ผุพังพร้อมที่จะถูกรื้อถอนในเร็ววันนี้นะคะ คุณครูขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ